สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เช่นเคยนะครับแมนที่ร้าน CheerAuto นะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะครับ ตอนนี้ทางร้านเชียร์ของเรานะครับ มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู นะครับ ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ วันนี้นะครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันก็คือเป็น Toyota Innova นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี สไตล์ครอบครัวครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาว Super White ตัวนี้ข้อดีของ Innova ตัวนี้นะครับ คือรถยังไม่ติดแก๊สมานะครับ รถเครื่องยนต์ยังสดสดใสๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยต้องบอกว่ากว้างมากๆ เราไม่ต้องเสียตังค์เป็นล้านๆไปออกป้ายแดงรถมือสองสภาพสวยๆเยอะมากๆครับ ทุกวันนี้อ่าภายในนะครับดูค่อนข้างกว้างนะครับอ่าแล้วตัวนี้ราคาที่ร้านไม่แพงด้วย สี่แสนกว่าแต่กว่าเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้จริงๆเข้ามาในร้านนะครับอ่าออปชั่นนะครับก็จะมี Airbag เอ บี เอส นะครับ แอร์วิทยุ เอ็ม พี สาม อะไรพวกนี้ครับใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็รถตัวนี้มี book service อยู่เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอด อืมห้องโดยสาร แถวที่สองค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เบาะปรับพับได้ แอร์ก็เป็นแอร์ราวนะครับ แอร์ราวเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตอน ตอนที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง ตอนที่ สาม นะครับ เบาะหลังปรับพับยกได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดหารถครอบครัว เอส ยู วี นะครับ สไตล์นี้ผมแนะนำเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ อะไรก็ไม่แพง แล้วก็ตอนนี้ทางร้าน CheerAuto เนี่ย โปรโมชั่นค่อนข้างเยอะ ลูกค้าท่านใดอยากได้โปรโมชั่นดีๆ เข้ามาที่ร้านเชียร์เลยนะครับ ยังไงผมขอฝาก Innova ไว้หนึ่งคันนะครับ ขอบคุณครับผม